สวัสดีครับบ่าวเกียง channel มาแล้วครับผม มาพี่น้อง วันนี้ได้ลาบเหนือพี่น้องลาบเหนือเหนียวๆมาแซ่บๆกันเลยพี่น้อง วันนี้นั่งกินอยู่คลองประปาครับพี่น้อง ผักกะหลายอยู่เนี่ย <laughs> มาหิวแล้วพี่น้อง วันนี้จัดสถานที่จัดอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อแซ่บๆกินข้าวเช้านำกันครับ โอ้เหนียวอุ้ยตุ้ยเลย อืม แซ่บเก่า อืมผักแพรว ประกาศเห็นพี่น้อง อืม อืมเหนียวดี อ่ะ อืม อืม ข้างหลังก็เป็นคลองประปาพี่น้องก็มีคนขี่รถไปขี่รถมาอยู่ แซ่บหลับแซ่บ อืม เหนียวเหนียวเลย มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน ร้านเก่าที่เคยกินแล้วพี่น้อง มาเลยพี่น้องโอ้ดู มาเด้อโอ้ คำใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย เหนียวติดมือพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ อืมครับ วันนี้ลม บ่แรงบ่ได้พี่น้องพัดเอื่อย แต่ก็บ่ฮ้อน กำลังดีพี่น้อง อืม เหนียวสองห่อใหญ่ อืม อ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ลาบเหนือ ภาษาเหนือก็ว่าล้ำขนาดเจ้าเนาะ <laughs> ล้ำขนาดกับแซ่บ แซ่บมากอร่อยมากเนาะประมาณนี้อาทิตย์นี้ขอบคุณทุกท่านด้วยที่รับชมบ่าวเกียง วันนี้หนังแซ่บๆบรรยากาศดีๆมาฝากคือเก่านะพี่น้องทำมักอะไรจะแท็กกระแชร์เด้อคลิปนี้ก็ ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ